สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลนะคะ ของการถักเสื้อดอกรักเร่ ตัวสีเทาเงินของเรานะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวที่2ของตัวลายนะคะ พอเราถักมาถึงช่วงโซ่สุดท้ายของเรานะคะ เราก็จะ ทำการเลื่อนห่วง1ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่3นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอ อีก2ครั้งนะคะ ลงในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำพอ1คอ ลงในช่องถัดไปนะคะ3ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ลงไป นะคะทุกช่องเลยนะคะ ทำพอ1คอ3หลักนะคะ ลงในช่องแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มพอ1คอ3ครั้งนะคะ ลงในช่องห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักแบบนี้นะคะวนไปจนครบทุกช่องเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเชื่อมตอน ถักถึงหลักสุดท้ายนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ ถักมาถึงหลักสุดท้ายของตัวชิ้นงานนะคะ พอเราทำพอ1คอลงครบทั้ง3หลักนะคะลงในช่องสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะทำพอ1คอ ลงตรงนี้นะคะตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็จะพลิกชิ้นงานนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานเสร็จแล้ว เราจะคอทอหรือควักธรรมดานะคะ ลงตรง หลัก F หลักแรกตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำคอทอนะคะลงทุกหลักนะคะ แบบนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะ หรือว่าคอทอนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบทุกหลักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ถึงหลักสุดท้ายนะคะ ถักไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายเราก็จะคอทอนะคะ ลงตรงหลักโซ่หลักที่3ของเรานะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้น โซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ เราจะพลิกชิ้นงานกลับนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอนะคะ ลงตรงหลักถัดไปนะคะ ช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5นะคะ พอเราได้โซ่5เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำพอ1คอนะคะ3ครั้งนะคะ รวบพร้อมกันแต่เราจะเว้น1ช่องนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเว้น1ช่องนะคะ คอทอ3ครั้งนะคะ รวบพร้อมกันนะคะ ขั้นด้วยโซ่5นะคะ เว้น1ช่องนะคะ พอ1คอ3หลักนะคะ รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่5พันหัวเข็มนะคะ เว้น1ช่องนะคะ พอ1คอ3ครั้ง รวบพร้อมกันคั่นด้วยโซ่5แถวนี้ก็จะออกมาลายประมาณนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวที่ เป็นแถวที่เท่าไหร่ของเราเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ จบแถวนี้ของเรานะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน ตอนขึ้นแถวต่อไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ วนไปจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ถักวนไปเลยค่ะ